สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้องคือเก่า ว้าพี่น้องขอรอมาสี่เดือนเนาะ ก็มันที่โดนเนี่ยเพราะว่า ตอนคอยล็อกเลขทะเบียนไปนะ มันเต็มเพิ่นว่าเลขตัวนั้นยังไงนี่ล่ะเซลล์เพิ่นบอกว่ามันเต็มวันนี้เพิ่นก็เลยเอาตัวเลขมาให้ข่อย ข่อยเลยถ่าเลขตัวที่สองทะเบียนข่อยมาแล้วพี่น้องทะเบียนป้ายฟ้าข่อยมาแล้ว อันนี้เขาก็จะได้ส่งป้ายแดงขึ้นไปยังบริษัทแล้วพี่น้องวันนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาได้ มาตาเพิ่นมาส่งข่อยแล้วข่อยก็เลยออกมาเลย ข่อยสิเอาไป ใส่ทะเบียนพี่น้องเอารถมาใส่ทะเบียน ป้ายฟ้าครับผมแล้วก็ส่งป้ายแดงขึ้นยังบริษัทเพิ่น เขาว่าจิมาร้านใกล้บ้านร้านใกล้บ้านก็เพิ่นไปปิด เขาได้ได้มาพี่บัดนี้ เออ <laughs> พี่น้องปิดสองร้านนะพี่น้อง ก็จะไปร้านใดละบาทนี่ เออ ร้านข่อยมาสองร้านกับปิดสองร้านบาทเหนียว อ่าตัว อันนี้ร้านอยู่หม่องใดล่ะเนาะบาทนี่เนาะ ไปหาร้านใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมาสองร้านกับปิดสองร้าน อันนี้ข่อยก็เลยคิดได้ เรียนหาเบิ้งบัดนี้ร้านซ่อมบัดนี้เนาะ ข่อยก็เห็นร้านหนึ่งอยู่อยู่ทางภูมโนรม เพิ่นน่ะซ่อมรถเพิ่นก็น่าสิใส่ให้ได้ข่อยสิไปเบิ่ง มองข้างร้านที่ข่อยเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอันแหม ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแต่ว่าก่อนไปหาเติมน้ำมันก่อนพี่น้อง ร้านนี้มองก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนั่นก็ จะเปิดบ่อไทยเบิ่งกัน ให้พี่น้องเอา เข้าไปในเมืองกัน โอ้ยสองล้านกับสองล้านพี่น้องเลย วันนี้เขาจะไปร้านที่สามวันนี้เอา ที่ค่อยเคยเห็นนะ อย่าบอกด้วยว่าปิดอีกร้านที่สามก็ได้ คอยอยากเฝ้าไปใส่เพราะว่ามันมาเมื่อนี้ล่ะเพิ่นส่งมาหอดเงียนเมื่อนี้ คอยอยากเฝ้าไปใส่เพราะคอยส่งเอาป้ายแดงขึ้นไปเพิ่นพี่น้อง คอยก็จะได้เงินค่ามัดจำทะเบียนก็ขึ้นมานำ เขาก็เลยจะเฝ้าไปกาว่าเปลี่ยนทะเบียนแล้วเขาก็จะ ส่งป้ายแดงขึ้นไปยังบริษัทเลยนะ ให้เพิ่นไปเบิกเงินค่ามัดจำทะเบียนเลย มื้อนี้แดดคักแดดแน่เลยในเมืองมุกดาหารพี่น้อง แดดขนาดเลย อันนี้อยู่ในรถซื้อได้เนี่ยมันโฮม แต่ทางนอกเนี่ยโห เมืองมุกเข้าไปเนาะ เข้าไปมาเล่นในเขาฮอดในเมืองมุกพะเนี่ยพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าจะมาร้านใกล้บ้าน กระปิดวันนี้เลยมาร้านที่สองออกมาข้ามเอาห้วนกระปิดอีกบัดนี้ ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ได้เลื่อยเข้าเมืองเลยพอดีมาแปะหอดหมองส่งอัน อัน ทะเบียนไปยังบริษัท ทางนั้นก็ได้ เข้ามาหอดเมืองมุกดาหารเลยบัด ให้พี่น้องไปน้ำบ่าวเพชรต่างชมเมืองมุกไปนำ แน่ๆเขาก็ได้ผ่านเมืองมุกเราก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง ผ่านเมืองมุกดาหารเลย คิดว่ามาหอดโรงพยาบาลแล้วพี่น้องเอ้ย เขาจะไปร้านที่ข่อยว่า ที่ข่อยเคยไปกินนั่นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนั่นล่ะ ข่อยลองไปร้านนั้นคันร้านนั้นปิดนี่ก็ ร้านได้อีกละบาท ไปพี่น้องต่างชมเมืองนำไปน้ำกัน อ่าพี่น้องวันนี้ก็ บ่าวเพชรมาได้ ข่อยไปมาสามหม่องปิดหมด มาได้ร้านซ่อมน้องเขานี่แหละพี่น้อง นี่ร้านซ่อมร้านนี่ ให้น้องเขาเปลี่ยนให้ ให้ค่าเสียเวลาปัญหาสิบบาทพี่น้องนี่ทะเบียนงามบ่พี่น้อง อ่าซื้อหวยเด้อพี่น้องวันนี้ <laughs> ตอนนี้น้องมันว่าเอาเบียร์ป๋องเดียวกับพ่อละว่าท่านมันว่า ก็เลยว่าขอบใจน้องมันได้หลายแล้วนี่เราไป แลกเงินอยู่ เรียบร้อยโรงเรียนจีนพี่น้องวันนี้ แต่เบื้องข้างหน้านำ หาร้านซ่อมจนว่านั่น อืม รถคันในร่างจ้าเกียร์ตะซื้อมา เป็นไงพี่น้อง ทะเบียนหนึ่งนช หนึ่งนชสามเก้า สองสองกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะ อ่าให้พี่น้องซื้อหวย แล้วรอรูปรอเพิ่นไป ไปแลกเงินอยู่พี่น้อง ครับ ถึงบ้านแล้วพี่น้องครับ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว มาลงมา เร็ว มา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  ไหนล่ะคน มาเลยมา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  เร็ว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  เอาอยากนั่งเล่นอยู่นั่น คนน้อยอยากนั่งเล่นในรถพี่น้อง สวัสดีเป็นทางการครับพี่น้องหอดเฮี้ยนแล้วพี่น้อง ข้อยก็เป็นว่าว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ อ่านไปรษณีย์มันก็ปิดเนาะพี่น้อง ลืมข้าวก็เลยไปส่งมื้ออื่นพอละ มื้อนี้ก็เลยไปใส่ทะเบียนเรียบร้อยแล้ว การเป็นการว่าถ่ามาอยู่ สี่เดือนบ่พี่น้อง ตามนี้กี่มันจะได้แต่สองสามเดือนบ่ละแต่เดือนกว่าสองเดือนแต่ว่า เลขอันทางนั้นเพิ่นว่ามันเต็มที่ข่อยจองล็อกไปนะ ก็เลยเปลี่ยนเลขให้ใหม่ก็เลยขอเริ่มใหม่อีก วันนี้มาแล้วพี่น้องหนึ่งนชสามเก้าสองสอง เลขงามบ่ พี่น้องซื้อหวยเด้อ โอ้สมุนพี่น้อง มาละพอดีก็เป็นคอนเทนต์เฮ็ดคลิปนี้พี่น้องเบิ่งเลย ตั้งแต่ซื้อมาคันในล่างจากเถี่ยมีแต่ฝนตกใส่ พี่น้องสังเกตมอจนว่าอัน อันนั้นมันไหม อันลูกยางมันที่อยู่เทิงหลังคาน่ะที่ว่ามันเป็นเชื้อราว่ามันตากฝนตากแดดอะไร แต่ว่าข่อยเบิ่งในอันนั่นสอบถามเบิ่นน่ะ ซื้อแนวนั้นมาขัดมันก็ออกดอกมันเป็นแค่ขี้กระลืนน้ำมือซื้อไหม เป็นขี้กระลืนน้ำฝนน้ำหยังไงซื้อ เอานั่นรูปว่ามันก็ออกนะค่อยๆลองรูปเบิ่งเราเห็นบ่ นี่นี่ค่อยลองรูปเบิ่ง ต้นเห็นบ่ แรกๆก็ยังขาวจนเด่นเลย ออกอยู่ วันนี้บ่ลงรถเด้มันนี่นั่งอันนี้ พี่น้องเบิ่งได้ทะเบียนแล้วเป็นข่าวดีสำหรับ บ่าวเพชรสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาน่ะ อ่าการได้ป้ายทะเบียนอันนี้มาแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ป้ายแดงนี่มันก็ ขี่ออกต่างจังหวัด ขี่กลางค่ำกลางคืนมันก็ผิดกฎหมายเลยพี่น้อง เพราะว่ามันรถคันในจดทะเบียนเนาะ มันก็ขี่ได้อยู่เจ้าหน้าที่มันก็อารมณ์มารวยให้แต่ว่าเอาตามกฎหมายนี่เกินสองทุ่มบ่ได้ได้ป้ายแดงนี่ก็ได้ ขี่คำขึ้นก็ตำรวจเห็นเพิ่นก็ถามพี่น้อง ออกต่างจังหวัดเพิ่นก็ถามคอยต้องจดสมุดอันนั้นตลอดเด้สีน้ำตาลนะ <laughs> ไปไหนมาไหนก็ว่าไป ได้ป้ายนี้มาเราก็สบายแล้วบัดนี้ ล่องฟ้าทั่วไทย ตอนเขาไป น้องเขาก็มีนั่นอย่างดีเด้ ยิ่งอันเป็นอันเป็นแบบว่ามอด อันนั้นเป็นแบบว่าใส่ถ่านเลยเด้ใส่แบตเตอรี่แหม่ยิงจี๊ดจี๊ดจี๊ด แนวขันน็อตเราสุดยอดเลยกุญแจเรา ก็ได้ใส่มือหมุนเลย แบบ เป็นถ่านเลยนะเป็นแบตเตอรี่โอ้ยว่าวันนอกคือ เมื่อกี้เนี่ยตอนขึ้นมาเท่งอันนั้น ฟรีได้เมื่อกี้นี่ มันวิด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 อยู่แต่ว่านี่บังรอมันรอมันจะขี้ตมเลยนะ เอาโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็มาบอกว่าได้ ป้ายทะเบียนแล้ว สีขาวเฮา ลองฟ้าทั่วไทย ยามมีเงินพอละ <laughs> ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ปาดว่ะ กี่เดี๋ยวโทรว่าสาวมันฟังว่าไอ้กำลังสิไปเปลี่ยนทะเบียนเอาเจ้าได้แต่บ่ได้แล้วเอามื้อนี้วันอาทิตย์จะเป็นบ้าบอกโอ้ไอ้ก็ลืมหมดหรอก เอาพี่น้อง วันนี้ก็ ลูกข่อยก็บ่อยากลงรถ เพิ่นอยากนั่งเล่นในรถแต่รถมันตากแดด รถมันตากแดดข่อยเลยย้านเพิ่นร้อน วันนี้ข่อยก็เลยไปเดินมาจอดเขาในฮ่มข้างเรือน เลยเอามาจอดข้างเรือนวันนี้ มันฮ่ม เพิ่นยังสิบ่ร้อนนะนะพี่น้อง จักเป็นหยังเพิ่นบ่อยากลงรถเพิ่นก็เบิ่งแมวเพิ่นมันก็นั่งเล่นในรถเพิ่นก็สิว่า นั่งแต่ในเรือนหลายเพิ่นก็เซ็งล่ะมั้ง เขาก็เลยเอาเข้าฮ่มให้เพิ่น เพื่อเพิ่นสิได้บ่ร้อนนะนะพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อขอบคุณในการติดตาม ซับสไครบ์ไลค์แชร์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ